ฮัลโหลครับ
โอ้คิดว่าตายไปแล้ว
ยังครับยัง
เสียดายบ้างไหม
อะไรนะครับ
ลงไปอีกทีนึงจะตายอีกแล้วเนี่ย
ไม่ตายอ่ะ
ตาย
ไม่อะ
แพ้ยังไงก็ไปรอดอ่ะ
ไม่ตายหรอก
โอ้แล้วถ้ามันเก็บเก็บฝืนบ้างสิ เก็บที่มันง่ายมากเลย รู้จักเพื่อนเราที่ชื่อนัทนะ
น่ะ ใน
รู้จักไหม
ในบัญชีเหรอ
เออ
อ่าเห็นอยู่ทำไม
รู้จักด้วยเหรอ
ก็จำได้ตอนแนะนำตัว
เฮ้ย จำได้หมดทุกคนเลย
เฮ้อ
เอ้า จำใครไม่ได้บ้าง
อืม
จอยอะแม่
ไม่รู้เลย ใช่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  คนไหนวะ
จำ จอยอะ
อะไรนะ
จำได้ จอยคนที่จอยจำได้ไหม
ไม่ได้
เอ้าก็เห็นตอนเรียนการขายเห็นไหมที่นั่งกับเราอะ นึกออกไหมเนี่ย
อ๋อ
เออเออเออพี่จอย เคยอีกเพชรเพชรแต่เพชรรู้จักไหม
อ่ารู้อยู่รู้อยู่
พลอยอะ
จะจำได้อยู่
นุ่นนะนุ่น รู้ปะ รู้จักไหมนุ่น เงียบเก็บ
ไม่รู้ดิ
โอ้โหใช้เวลาคิดนานเนอะ คนที่อยู่กับนัดอ่ะ นั่นแหละคือชื่อนุ่น
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เออแล้วจะ
โดดไหนเนี่ย
เอ้า เฮ้ย ไม่โดดตั้งแต่เมื่อกี้ เรียบร้อยเขาไม่เข็ดนะเขาโดนยิงตายเขาไม่เข็ด เนี่ยมีคนโดดก่อนด้วยเนี่ย
ไม่มี
เดี๋ยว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  ข้างหลัง
<laughs>
แล้วรู้จักคนชื่อแพรวไหม
ฮะ
รู้จักคนชื่อแพรวไหม
จำไม่ได้
เฮ้ยแล้วรู้จักคนชื่อนาไหม
ฮะ
คนชื่อนา เอาลงบ้านเดียวกันไหมเนี่ย
อะไรนะ
รู้จักไหมรู้จักคนชื่อนาไหม
จำไม่ได้
จะว่าไงวะ คนที่ขำตตอนตีนกวนตีนอ่ะ
ไหนวะ
เฮ้ยคน
แน่นอนอะกำลังวิ่งมายิงมันอยู่
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
วิ่งมายิงมันอยู่
เนี่ย ตอนแรกเกาะก็ไม่มีอะนะอ้าวเลยนะ
มีก็แปลกละ
มีกี่ตัว
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยหลัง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 อ่ะหลัง
อุ้ยไอ้วะ เฮ้ย เอาไม่ได้หรอก หมวกก็ไม่มี
ไอ
เกาะก็ไม่มี
เรากดมาเท่าไหร่น่ะ
ยิงตายก็ไม่ได้คิวเลย
อ๋อ
อ่าพอ จะตก silver แล้วอะ เรื่องแรงอย่างน้อยอะ
บวกอยู่ยังบวกอยู่
คนประวัติเลยแรงเนี่ย ตาย
ฮะ
ตายแน่ๆ
ใครตาย
เนี่ย แถวแถว จำคนที่นาได้ยัง
จำได้แล้ว
คุณตูนอ้วน
ฮะ
คุณตูนอ้วนอะนะ เว้ยผมสั้นผมสั้น เอางี้จำจำที่เรียนภาษาได้ไหม
พละอ่ะ
เออคนที่ยืนข้างเรา นึกออกไหม นึกออกไหมเนี่ย
จำไม่ได้อ่ะ อ๋อรู้ละรู้ละรู้ละ
เออแล้วคนที่ยืนข้างเองคนนึงคือไอ้แพรว คนที่ยืนข้างเราคือไอ้นา อะไรวะจำไม่ได้แน่เลย เอ้าเอ้าตายแล้วมั้ง โอ้ โห เขาเริ่มในวันเสาร์อาทิตย์หน้า นะ เขาเริ่มในวันเสาร์เดือนหน้า อาทิตย์หน้า หนูเชื่อห้องพี่ เคไหมกับการเรียนวันเสาร์ ทำไมอ่ะ ไม่ต้องมาคอยสอบ นะทำแล้วก่อนนัด
ครับ
เพื่อนนัดจะสอบยัง
สอบ สอบอะนะ
เออ
ใจเย็นดิ
เอา
ทำไมอะ
งั้นแสดงว่าเราโดนเพื่อนเราตุ่นแล้วแหละ ถ้าเราบอกว่า จะสอบแล้ว แล้วก็เฮ้ยมันเร็วจังวะ
ใจเย็นใจเย็น สองอาทิตย์เอง
เออ ใช่ไหม
ใช่
เรียนอยู่แค่หกวันพี่ผาย
อืม <laughs>
พรุ่งนี้มีเรียนสามค่ะ หน้ากี่ก็จะเรียนเลยว่าสายงานไม่ขนาดนั้นแหละ
เออ
อ้าว เดี๋ยว silver สามเปล่าหรือ silver สองไม่รู้ว่าถ้าตก silver คือเลิกเล่นแรง <laughs>
ไปเลย
วนมาให้ด้วยนะลงไหน
ลงไหนก็ได้
กูเจอไหม
จัดไป
ถึงปะวะ <laughs> วิ่งเอาแล้วกันดูสภาพไม่ถึงว่ะ เนี่ยบอกแล้วยิ่งยืนยิ่งดัง เจอยัง
อืม
บอกแล้วว่ายิ่งเย็นยิ่งดัง
เหรอ
อืม ง่ายเนาะ
ใช่
ผมด้วย อย่ามาแย่งมาผม
ไปมันอยู่ไหน
ไม่มีปืนเลยจ้า โธ่ ตามกฎหมาย
พร้อมกันดิ
ไม่มีปืนเลย อืม อืมทำไมอ๋อ สวยดี จริงจังได้ออกมา
โอ้ย
อ่ะฮะ <laughs> เฮ้ยพี่ปาล์มหนูอยากเปลี่ยนโปร อีกแล้วเน็ตอีกแล้ว มาแล้ว
ครับ
เอาเจ๊ง มาเป็นอะไรของบ้าน
ไม่มีกระเป๋าแหละ
เยอะแยะ
อะไรเยอะแยะ
เปา
ไหนอะไม่เห็นมีละ
ดานลงเปาหนึ่ง ไม่ปืนช้านะไปไหนต่อดี
ไม่รู้เนอะ ไปไหนก็ไป
วงไม่มาเลย
ไม่มีหมวกเลย
เออไม่มีห่วงกันมีก็มีแค่เกาะหนึ่ง คนปะวะ เฮ้ย อ๋อ ไปไหนละสัว
หืม
คนละทิศอ่ะ ไม่ต้องอยู่หรอกฟังหันนั้นไป
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลย นะ นี่สวย แน่นอน อะไร ไม่ เอ้ย ก้มมา ก้มมาเลย โอ้ย แม่นะถ้าหนูโดนคนยิงนะ เอา ทีหลังใส่เสื้อในธรรมดาเหอะ ใจยิ้มยิ้มฝากคนอื่น ขี่มาไหม ขี่รถอะไรมาวะ
มาใส่
เฮ้ยขี่มอเตอร์ไซค์ไม่แถวได้เก๊งวะ ทำไมอ่ะ แล้วมันเละได้ไง หนูถามว่ามันเละได้ไง แม่ ว่า รถลงลงไป หรือยังไง เอ้า
คนข้างล่าง
แม่ โห ไม่ตก
Red dot
ตายป่ะ
อ้อฮอ red dot มองไม่เห็น
ไปไหนครับ โอ้ยเยอะเกิน รถพัง มันอยู่ไหน
ในหมู่บ้านเนี่ย
คนเยอะอะของไม่ครบ โอ้คน
อยู่นะ
ไม่เห็นในโดนนั่นน่ะ
โอ๊ย เจอละเจอละเจอละ
โอ้
ตาย
น่าจะร้อนนอนวัดนะเว้ย ฟาร์มของอยู่เลยจ้า
ฮะ
มันเอาอีกแล้ว มันร้อยร้อยกว่าอีกแล้ว ตายปะ
เอ้ย ไปไหน
มันโอ้โห พี่รออะไรอ่ะ ไม่น่าคิวเลย เฮ้ยเฮ้ยเลขเก้าเก้า
โอ้
มันเอาอีกแล้วเว้ย มันเก้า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 เลย ได้ยินไหม
ได้ยิน
เออได้ยินอยู่ที่มันไม่ มันเก้าเก้ามันสิบหกมาสิบหก มันมาเพื่ออะไร สิบเป็นไงต่อ เก็บ ตอบครับ
โอ้ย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 
โดนยิงในน้ำตายเดียวนะ
รู้ละ โอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ชาย
มันอยู่ไหนวะ โอ้โห เฮ้ย
ระวังระวังระวัง
เออ
อ้าว
สองสองอ่ะ ปั๊มยาอยู่ ตายไม่หรอตายเฮ้ย
โอ้
กูอีก
เอ้ยมันตายแล้ว อะไรครับเนี่ย
ไอ้เก้าสิบ หืม
หืม
อุ้ยอุ้ยเน็ตเดี๋ยวเพิ่ง เน็ตไปไป โอ้ยเน็ตไม่มาไม่ไป
มันบอกมันบอกว่า
ใจดีซื้อตู้หุ้มสมให้ด้วย
ใหญ่กูไม่ได้ไปที่แมวแล้วแต่งตัวแล้ว
บอกแม่อ่ะ นี่ขี่ไปสวนหลวงแล้วนะ เกลียดแล้วอ่ะ นัด
ครับ
นัด
ฮะ
ขี้เกียจละ
ขี้เกียจแหละ
ขี้เกียจละ
ฮะ
เอ้ยบอกขี้เกียจเล่นแล้ว
อ๋อ โอเค
เฮ้ยพิมพ์ไม่ได้
ฮะ